สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอนที่เขามาติดตามซ่องชะนีป่าเนาะสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อ เมื่อนี้ เมื่อนี้ก็บุญเดือนสาม ออกออกไม้สามคำเนาะแม่เขาเจ้าก็สิฮีดคลองลาวหั้นนะพี่น้องเขาเจ้าก็สิเอาพุ่นลงไปใส่อัน ไหหน้าพี่น้องอันนี้ร้านชาย สบายดีนะฮะ
สบายดีสบายดี
สบายดียกมือด้วย
สบายดี
มันบริจักถีบหยังเลยพี่น้องเลย มันใหญ่แต่โตมันพี่น้อง
ไปมามาตากว่า
โอ้ยกเอามือนั่นแหละฮูบใส่
มือกับเพื่อน
เพิ่นย่านมือเปื้อนพี่น้องบ่อยากบาย เพิ่นอยู่บ้านไหม่วงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเที่ยงหน้าเพิ่นก็อยู่ในใกล้บ้านอัน ใกล้เฮือนของสนีพี่น้อง สนีก็เลยมาส่องเบิ่งร้านชายเพิ่นเอาผุ่นไปใส่ไหนา เอาผุ่นใส่ให้ใส่หน้าเดือนสามออกมาสามคำผุ่นใส่หน้าแล้วแป๊บวันได้ได้ห้าม ให้ข่าวงามบ่
เออ
ให้ข่าวงามได้พี่น้องเขาเจ้าว่า เอาใส่จักคู่
คุยก็ได้
ปสิคู่เดียวกับสามคู่แล้ววะ
เราใส่นั่นก็ได้ไอ้แมว
น่านสามคู่ไม่ใหญ่ว่ะ น่าน
ง่ายนะขู่เดียว
หาไปย้ายใส่ ย้ายใส่ให้ใส่หน้าพี่น้องอันเปิดประตูเล่าพร้อมได้พี่น้องเลย เดือนสามนะ ยายใส่เป็นจุดเป็นจุดห้าม ยายใส่เป็นหม่องเป็นหม่อง อืม
เออเออ
<laughs> เพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นบอกร้านชายเพิ่นไปสุดท้ายกับพ่อน้ำว่าซั่นพี่น้อง เฒ่าแม่
ที่โธ มาลากเอาพุ่นไม่ใหญ่สิหำ
น่ะบ้าน
คือบ่คอแน่มาหำ
เพิ่นมาหยอกหลานเพิ่น
โอ้ ยหมอนี่
หลานก็บ่ค่อยเว้าดอกพี่น้องมีแต่ยิ้มแต่หัว
โอ้ย สร้างเป็นคนในเด้อแม่เท้าก็บ่ว่า เอาซะเอาสามขู่เด้อ ฮุบใส่ฮุบใส่ ฮุบใส่ ใส่นี่นี่
อืมนี่พี่น้อง นี่ทำแม่มาฮุบสอยลานเพิ่นเต็มแหละเห็นบ่น่ะ เอาไปย้ายใส่
ไปไปยายเห็ดสามกอง มาเอาอีกคู่หนึ่ อ๋อ อืม หน่อไม้บ่มีบ่หน่อไม้นี่เนาะ
ไก่พักสมานอนลักหลอนอยู่นั่นนี่
ไก่เขา ไก่เขานี่แหละ
เออยังไม่ได้เอาเขาเมื่อบ่
บ่
เออนึกว่าเขาเอาเขาเมื่อ ไม่ไม่ใหญ่กันสิหาหน่อไม้พร้อมได้พี่น้อง
บ่เอาเขาเมื่อกะยาเขา จักมือก็สิมาลักเอาไปขายบ่มีเงินแล้วล่ะ
โอ้ยมันเสียอีหลีเนี่ยตายเลยถามแม่
สิมาลักเอาไปขายพี่น้องเอ้ย
น้าทาน
เขาก็อยู่บ้านผู้สิเต้ เออ
ถ้ามันเสียอีหลีถามแม่ <laughs> หน่อไม้ก็บ่ได้มีแล้วพี่น้อง
แม่จิ้นเขาว่าไปที่ถึงปฏิเสียนี่ก็บ่ มานะแม่มาตายนะเออ
นี่พี่น้อง
กาดอยู่หน้าบ่
อืม
อยู่หน้าได้ฮาม
ก็ชวนมันแหน่ซ่อนมันเขามากินกับปุ่นแหน่เท้า
อยู่แต่หน้าได้ถัดตา
แล้วแล้วบ่ ฮะ
แล้วแล้ว
แล้วก็คือบ่อันนั้น โอ้ย
บุญเดือนสามออกใหม่สามคำ
ไปถอกใส่ข้างเดียวนึงพอ
ก็เอาพุ่นใส่ไห้ใส่หน้า
โอ้
พุ่นใส่หน้าแล้วก็เปิดประตูเล่า
มานี่มานี่มาเท้าเสียว่า
ฮีดคองผู้ไทย
ได้ได้จักได้จักอันนั้นเลย
พี่น้อง
ได้จักนาทีเลย มามายืนขอบคุณมายืนขอบคุณ
โอ้พี่เจ้ายังอัน
มายืนขอบ
พี่น้องยังตักน้ำอยู่ได้นี่นะ ยังโยกน้องโยกน้ำตักน้ำอยู่
เอ อโยกนอกโยกหน้าพี่น้องว่าก็บ่ทอง
<laughs> ว้าว
ทองบ่
ว้าวพี่พี่น้อง
เอาแห้งลายเลยเลยว่าบ่ทองบ่โยกนอกนะ
เมื่อนี้ <laughs> เมื่อนี้ก็อากาศปนาวปนายพี่น้องพี่อันนี้ก็เป็นนั่น พี่สะใภ้พี่น้อง
ตักน้
เพิ่นยังตักน้ำกอกอยู่ได้ยังโยกน้ำนะ
น้ำหด สีสุกตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้ว
อืม
ไปทางไหน
ถ้าแม่ก็ตื่นมาก็เก็บบักท่านแต่เด็กแต่ดื่นเลยเนาะ
โอ้ยบ่เก็บจะได้ญาติคนมาเก็บก่อนเนาะ
ป้า <laughs> พี่น้อง
ก็ต้องเก็บเหรอวะ
งูมาเบิ่งงูมาเบิ่งถ้าแม่บัดเก็บบักท่านจนว่าเครื่องตาเลย <laughs> ทั้งเก็บบักท่านทั้งฮุบ ฮุบพุ่นซอยล้านชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นต่อยลงมาจะเต็มอยู่ ผู้
ต่อลงมา
แม่ไปอีหลีได้ไปสวนตาดนะแม่
บางเทื่อก็สิได้ไปอันนั้นพุ่นกับบ่จ๊ะโน่นคู่พุ่นบ่หรืออะไรฟังเบิ่งแต่ว่าเก็บมากระทันนี่
ดงผู้นะ
พระอาจารย์เฮาก็สิไปบ่
อืม
พระอาจารย์เฮาก็นี่ได้
เฒ่าแม่เพิ่นสิเก็บหมักท่านเพิ่นสิไปปฏิบัติธรรมพี่น้อง
เพิ่นสิไปอยู่บ่บ่ได้ปะลงคืนนี้นะ เพิ่นบ่ได้ว่าบ่
อืมลงจังหันไปเลยแม่
โอ้
ลงจังหันต่างถามเบิ่ง เฒ่าแม่เพิ่น มีแต่ไปปฏิบัติธรรมตลอดล่ะพี่น้องเอ้ย
มักจังสั้นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นฮักกะมา เพิ่นมื้อน่ะเพิ่นก็ไปนอนนอนมื้อ ไปสองมื้อนอนคืนหนึ่งแล้วก็ มา มาแล้วก็เพิ่นสิไปอีก
ไปกับครอบพออยู่ดีมีแห้งแหละจังไปพี่น้องเอ้ย ไปอยากอยู่ดีมีแห้งอยากมีสิ่งมีธรรมนี่ละ
เพิ่นจักมีศีลมีธรรมเพิ่นน่ะก็แม่นแล้วเนาะคนเฮา
จิตใจมันมักไปอย่างสั้น อาลังซ้ำ
ตื่นมายามมื้อเช้าเพิ่นก็มาเก็บบักกะทันแต่เช้าเลยค่ะแม่
เก็บมากระทันมาเทศพระวันนาอยู่ในนี้
อยู่ผู้เดียวเพิ่น จะนี่ก็ไปเบิ่งร้านชายเก็บพุ่นแล้วก็เลยแวะมาเบิ่งเพิ่น แม่เฮาก็สิเอาเมื่อสู่แม่น้องกิ๊กกินก่อน เมื่อนี้สิเมื่อบ้านแม่น้องกิ๊กพี่น้อง สิมากินข้าวปุ้นบุญเดือนสามบ้านเพิ่นเนาะ เฮาก็สิพาพี่น้องเมื่อกินข้าวปุ้นแล้วก็สิเอาบักกะทานเมื่อสู่เพิ่นกินสมเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคันว่าเราก็ขึ้นฮอดพี่น้องเด้พี่น้องทางใดเด้ ผู้ใหญ่ใจดีทางใดคือบ่มากินข้าวปุ้นนำแน่เนาะ
กินข้าวปุ้นกับท่าแม่วะ ท่าแม่เพิ่น
มากินข้าวปุ้นกับแม่เฒ่าแม่เนี่ยเด้อคือฮอดพี่น้องเด้ทางใดเด้
บุญเดือนสาม
อยากเห็นใจพี่น้องเด้อยากเห็นแต่ใจพี่น้องนี่
อืมจะอย่าเห็นยังใจพี่น้อง
อยากเห็นใจพี่น้องพี่น้องทางใดสิมีแรงมกแรงใจน่ะนะ สิมาเบิ่ง
เก็บบักท่านซอยเท่าแม่กับพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นเก็บผู้เดียวงมงงมงอยู่แต่เช้าๆตื่นมากก็มาเก็บโลดพี่น้องเอ้ย
ขอแรงเสียแรงใจเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เด้สิมีน้ำจิตน้ำใจเนาะ ขอมาเก็บมากระท่านน้ำนี่แหละขอมาเป็นน้ำใจมาเป็นเพื่อนมาเป็นศรัทธานี่แหละพี่น้อง ใหญ่ๆจืดนี่ อยากได้แหละ บ่ยังบ่มีผู้ใดใจดีเลยก็มีอยู่ ลืมไปแล้วแหละมีอยู่ผู้ใจดีก็ได้ ฝากเงินมาให้แม่ นางหนาดนี่แล้วแม่ใหญ่นี่แหละซื้อยมซื้อยากินกับขอขอบคุณเด้อ ขอบมกขอบใจละลาย
ป้าพี่น้อง
ยังหมดแล้ว
จังสิได้เต็มตาเลยพี่น้องทำไมเก็บนะ มันก็ลายลีได้พี่น้องบ่ไหนกล้องก็พูนแม่จะสั่นลงบ่
บ่ทันได้แล้วดอก
อืมสั่นก็ยังไม่ได้เละพี่น้อง แบบว่ามันสิสุกเบิดต้นเลยได้พี่น้องมันสิเบิดหนามันแล้ว
เบิดละละบ่ได้ยังดอก
สิเบิดหนามันเลยได้พี่น้อง
กินฮอดมากระทันอีกเด้บาดนี้เด้มากระทันกันสิเบิดเลย
ต่อไปก็สิเป็นหมักม่วงแล้วพี่น้องเนาะมันสิเป็นยามหมักม่วงหมักงิ้วพี่น้องบ้านเฮานะ มันก็สิเป็นส่งของไผของมันเนาะ
มากระทันกันสิเบิดแล้วบาดนี้
สิได้กินหมักม่วงนะบ้านนี่พี่น้อง
อนาคตก็ผ่านไปอีกแล้วพี่น้อง
ป้าเฒ่าแม่เห็ดแล้วบ้าน ป้าหล่นลงหล่นลงโผพี่น้อง มันสิเบิดแล้วมันเลยสุกอีหลีรอนี่ อืม กล้องกุ่นพูนเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็จะเอาไปสู่แม่น้องกิ๊กกินน้ำเมื่อนี้สิเมื่อกินข้าวปุ้นอยู่บ้านแม่น้องกิ๊ก บุญบ้านแม่น้องกิ๊กเมื่อนี้ น้องนาดก็ยังไปเก็บผักน้องนาดเก็บผักแล้วก็สิพากันเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ รับส้มคลิปต่อไปเด้อว่าเฮาสิไปใส่ไปกินข้าวปุ้น ไปกินหยังแหน่พี่น้องสิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เว้าแล้วก็ขึ้นฮอดมากระทันเด้มากระทันสิเบิดปลาเลยพี่น้อง ขึ้นฮอดอดีตเด้อนาคตก็ยังบ่มาเด้อ
มื้อนี้เฮาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้อพี่น้องขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามช่องชะนีป่า มื้อนี้ก็สบายดี